เดินกระโปกกระเพก ได้ไหม
225
ข้างล่างนี่แหละค่ะ ไม่ใช่ข้างล่าง
ใช่มันต้อง
ลูกตั้ง ต้องวัดกึ่งกลางเหรอ
วัดก่อนแล้วก็ค่อยมา
อ๋อ
ติดตรงนี้ นี่224แต่ข้างบนมี225
ใช่ มันไม่เท่ากันไม้มันโค้งต้องตัดตามน้ำ224โอเค ถ่ายวิดีโอเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมเงียบเสียงจังเลยล่ะคะ
ให้ฟังเสียงอาจารย์ค่ะ <chuckles>
ค่ะ อาจารย์กำลังจับไม้ ทำขั้นเพราะว่าจะ
ค่ะ
ใช้แผ่นเรียบกั้นตรงนี้เวลาคนนั่งอยู่ตรงนี้ก็จะได้แบบ
อ๋อ
รู้สึกดีรู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ พี่ช่อก็ได้ทาสีหลังคานะคะ เพื่อกันสนิมค่ะ
สวยด้วยนะคะ
สวยด้วยนะคะ ทาเสร็จแล้วก็จะออกประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
กันสนิมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ กันสนิม แล้วก็ดูสวยด้วย
ค่ะ
ผู้ปฏิบัติจะได้นั่งปฏิบัติ ได้วิเวก
สาธุค่ะ
วิราคะนะคะ
อยู่ในที่ร่มมืดนิดนึง
ไม่รู้ว่าอาจารย์ใส่ถุงมือถูกหรือเปล่า นิ้วก้อยไปเป็นนิ้วโป้งนิ้วโป้งไปเป็นนิ้วก้อย <laughs> คือชอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมมันไม่เหมือนกัน ฮะ
คนละข้างเหรอคะ
แล้วอีกข้างนึงมันไปไหน
แสดงว่า